สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็ กลับมา กับการรีวิวนะครับโมเดลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับเรื่อง เกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ บังเอิญว่า ไปเดินแถวสยามเนาะ แล้วก็เห็นสิ่งของล่อตาล่อใจมากนะฮะ อันเนี้ย ลดเหลือ 199 บาท แล้วผมก็ยังขาด ตัวนี้อีกเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออาจารย์ก๊อบตะ ของเรานะครับ ผมก็เลยจัดมาเลยในราคา 199 บาทนะครับ แล้วก็วันนี้ จะเอา มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ วันนี้ภาพก็อาจจะเปลี่ยนไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้กล้อง GoPro 7 นะ พยายามจะ เอามาถ่ายนะฮะ ไม่รู้ทำไมพอถ่ายด้วย GoPro มันก็ชัดพอๆกับมือถือเลยนะสำหรับ7อันนี้นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไร ก็เลยไม่ค่อยได้เอามา ถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ท่านผู้ชม ได้เห็นกันนะครับ ก็เลย ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีนะฮะในการที่ เราจะ ใช้ GoPro ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ เตรียมที่จะไปถ่ายงานสัปดาห์หนังสือที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 5 นะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เรามา ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าก๊อบตะของเรา มีส่วนประกอบองค์ประกอบอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่นะฮะ ตัวนี้เลย เอากล่องหลบไปก่อนนิดนึงนะฮะ ซ้ายหรือขวาก็ได้ นะครับ เราก็จะได้ นี่นะ ฐานนะครับ มีลำตัว นะครับ แล้วก็มีหัว นะครับ เดี๋ยว ลองมาดูฐานกันก่อนนะครับ ฐานก็แบบนี้คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับที่ผม เคยทำอยู่บ่อยๆนะครับ นั่นก็คือ Made in China นะฮะ ฐานสำหรับ ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ไอ้ตรงที่เป็น ตัวที่ดามตัวละครไว้กับฐานเนี่ย ก๊อบตะเขาก็จะมี ไม่เหมือนคนอื่นนะมันจะเป็นเหมือนกับ พลังอะไรสักอย่างอะที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นนะฮะ เพราะว่าเขาซ่อนในเงาได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นพลังใน การซ่อนในเงาอะไรอย่างนี้ของเขานะครับ แล้วก็ จบจาก ตัวค้ำนะฮะ เราก็มาดูที่ส่วนลำตัวกัน ลำตัวก็จะประมาณนี้นะ ตัวอาจจะไม่ได้เล็กมากนะฮะ ประมาณคืบหนึ่งเนี่ย รวมหัวด้วยนะครับสำหรับ ตัวก๊อบตะค่อนข้างเล็กกว่าเพื่อนๆนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ในรายละเอียดเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่ามันทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ย คือ เป็นสไตล์ก๊อบตะเลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมอย่างสุดท้ายที่ เราจะต้องขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ หัวของอาจารย์ก๊อบตะนะฮะ ค่อนข้างน่ารักนะ มันทำเท่ไปอย่างนั้นนะแต่ว่า น่ารักมากๆนะสำหรับอาจารย์ก๊อบตะนะครับ นี่เห็นไหม นี่มีรูอยู่นะครับ เราก็เอารูเนี่ย เสียบเข้าไปแบบนี้นะฮะปึ๊บ กดเข้าไป พอประมาณนะฮะ อย่าให้มันแบบแน่นเกินไปจนรู้สึกว่าฝืนนะไม่งั้นคออาจจะหักได้นะครับ พอใส่แล้วก็จะเป็นตัวละครแบบนี้ ด้านล่างที่ตูดมันนี่เห็นไหมฮะ ก็จะมี เนี่ยตรงแง่งตรงเนี้ยเราก็เสียบไป ตาม หมุนนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงเนี่ยเราก็ค่อยๆหมุนให้มันลงล็อกให้ได้ แต่ถ้ามันไม่เข้าเราก็อย่าไปฝืนมันว่าจะต้อง ดันทุรังใส่มันเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ใส่ ฐานนะครับ เราก็จะได้ อาจารย์ก๊อบตะนะฮะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยตรงหน้ากล้องแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นตัวละครที่ช่วงแรกๆมาในทรงตัวประกอบมากนะฮะ หลังๆก็พอจะมีบทบาทมากขึ้น เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวละครเหมือนเอาไว้ตบมุกนะฮะ ไม่ค่อย เด่นมากเท่ากับตัวละครหลักๆที่มีความเท่อย่างเบนิมารุหรือว่า ตัวดีอาโบนะ แต่ว่าก็เป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่ง จากเรื่องสลามนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองหมุนให้ดูรอบๆนะฮะ นี่นะครับ หมุน หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ในเรื่องของ Banpresto ก๊อบตะนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ